มาเบิงไอไซบูซิโซโหดให้เบิงพี่น้องบาทนี้ก็ได้ว่าฉันจังหวะนี้ก็มีทั้งหนาจูดมาขึ้นในไอ้ว่าเฮ้ยหมอหามาตอนไหนบาทนี้ห้าขวบมึงมาตอนไหนเอ้ยมาไว้เถอะเนาะมาไว้เถอะเนาะห้ามันลากหัวคือบ่ขึ้น UMP กูก็ได้ห้ามันเงินมันเป็นหยังมันมีสปริงกอลงบ่ลากหัวคือบ่ขึ้นบาทนี้โอ้ยซุปหมูซะก่อนบาทนี้เอาผู้สาวเขาก็มาสองสามคนบาทนี้เอ้ยโดดแต่มันเดือดมันเดือดตายแต่เนาะกูรอดปะเรียบร้อยเดี๋ยวซุปก่อนซุปก่อนจังหวะนี้ซุปก่อนโอ้ยห้ามเกือบป้าเดือดอีหลีพี่น้องโอ้ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับไอ้สบู่นะพี่น้องเด้อเฮ้ยเบิงเบิงจังหวะนี้โซ่หดเบิงพี่น้องโอ้โหมันจะได้กันหรือบ่เย้จังไหนเหลือผู้เดียวเหลือผู้เดียวจังหวะนี้โดดปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังเอ็ดเอ็ดปาเรียบร้อยเรียบร้อยมาตีอยู่หยังวะขอพักโฆษณาหน่อยหนึ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของไอซ์บูเด้อพี่น้องเด้อหากระปั้นไม่พี่น้องเอ้ยซอยเข้าไปให้กำลังใจไอซ์บูเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังผู้ติดตามหากระ200ปลายพี่น้องโอ้ยขอบกดติดตามให้น้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบใจล่วงหน้าพี่น้อง